นะคะเกิดเหตุควายหลุดจากโรงเชือดอีกแล้วค่ะแล้วก็วิ่งเตลิดนะคะสุดท้ายก็สิ้นฤทธิ์ด้วยยาสลบเขาก็ใช้วิธียิงยาสลบเข้าไปนะคะอัน่นี้เป็นภาพการไล่จับนะคะยิ่งจับก็ยิ่งหนีแต่นี่น่าจะเป็นตอนที่โดนยาสลบไปแล้วนะคะที่เจ้าหน้าที่ประจำศูนย์วิทยุรับแจ้งเหตุเทศบาลนครรังสิตค่ะได้รับแจ้งเหตุจากประชาชนว่ามีควายหลุดมาจากโรงเชือดนะคะแล้วก็วิ่งเตลิดไปตามถนนสายรังสิตนครนายกมุ่งหน้าไปทางตลาดรังสิตค่ะก็ขอให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบและก็จับตัวเพราะกลัวว่าจะทำร้ายประชาชนที่ผ่านไปมาเจ้าหน้าที่ไปถึงที่เกิดเหตุซึ่งเป็นบริเวณปากซอยโรงถ่านนะคะก็พยายามเข้าไปคล้องเชือกที่หัวควายแล้วแต่ปรากฏว่าควายนั้นสะบัดค่ะด้วยความตกใจก็พยายามวิ่งเข้าไปในป่าหญ้าข้างทางและสุดท้ายเนี่ยหลบหนีเข้าไปที่โรงงานปั่นด้ายนะคะเจ้าหน้าที่ก็เลยมีการประสานกับโรงงานให้ทำการปิดประตูเข้าออกทั้งหมดเพื่อป้องกันเขาหลบหนีออกไปอีกจากนั้นใช้วิธีนี่แหละค่ะใช้ปืนยิงยาสลบนะคะแล้วก็ใช้วิธีแทงยาสลบเข้าไปที่ตัวของควายควายก็ยิ่งตกใจวิ่งหนีกันไปอีกนะคะ
ฮะ นั่น โธ ฮะ
มีช่วงหนึ่งเนี่ยวิ่งเข้าหาผู้สื่อข่าวที่ยืนบันทึกภาพอยู่ด้วยแต่ปรากฏว่า
ผู้สื่อข่าวใส่เสื้อแดงหรือเปล่า
<laughs> กระโดดกันใหญ่เลยนะคะก็โชคดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บค่ะสุดท้ายเนี่ยควายตัวดังกล่าวก็หมดแรงตอนนี้เริ่มช้าแล้วนะคะตอนนี้ยังวิ่งอยู่สักพักหนึ่งหมดแรงแล้วก็ไปตกร่องน้ำข้างๆโรงงานเจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันดึงตัวขึ้นมาให้เขานอนพักนะคะจากนั้นก็ส่งเขาไปที่ศูนย์เลี้ยงดูสุนัขจรจัดของเทศบาลคลอง12ค่ะตอนนี้จะมีการประสานหาเจ้าของมารับตัวต่อไป่เนี่ยสิ้นฤทธิ์แล้วนะคะ
ใช่ ครับ นั่น โธ ชีวิตใครใครก็รักอะเนาะ
เขาก็วิ่งหนีจากการโดนฆ่า
ก็เดี๋ยวมีข่าวออกไปก็คงจะมีคนช่วยกันบริจาคเงินนะครับแล้วก็ไถ่ชีวิตเขา
ค่ะช่วยกัน ค่ะลองไปสอบถามดูนะคะตอนนี้อยู่ที่ศูนย์ดูแลสุนัขจรจัดของเทศบาลคลอง12ค่ะ
เนาะ ครับผม
ค่ะ
อ่ะ